ชีวิตเมียฝรั่งเจ็ดปีมาปีนี้นะ ปีใหม่ ผัวขอเลิก เหนื่อยเบื่อ นะเอือมละอา ทำงานมา เมียก็เอาเงินไปให้แต่ครอบครัวไม่สนใจครอบครัวตัวเองทั้งๆที่มีลูกร่วมกันพี่น้องคะเคสนี้ก็ยายจ๋าโพสต์ไปเมื่อวันที่ผ่านมานะคะเมียฝรั่งช่วยเหลือครอบครัวมากไปผัวรับไม่ได้ เตือนมาตลอดเจ็ดปีเนาะฝรั่งบอกเลิกเถอะฉันเหนื่อยฉันเบื่อ ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนหาเงินช่วยเหลือครอบครัวของเธอนะคะเออนี่คือความรู้สึกของฝรั่งยายจ๋าหนูก็จริงๆแหละ เนาะหนูเพิ่งจะมาทำงานสามปีหลังนะคะเพราะว่าก็ท้องเนาะมีลูกจนลูกสองขวบครึ่งก็มาทำงานแล้วก็ยังไม่เต็มที่อ่าตอนแรกสามีก็ support ส่งเสียเป็นหนี้ใช้สินอ่าตอนท้องแกก็คือถือว่าดีเนาะสามีหนูห้าสิบปีหนูอายุสามสิบแปดอืมแกไม่เคยมีลูกนะอ่าแกก็รักเราดีแรกๆก็ครอบครัวเราก็ถือว่าโอเคช่วยพี่ชายดาวน์รถเนาะฮะเขาฝากขอเงินดาวน์รถก็คิดว่าเขาส่งเองได้เนาะช่วยน้องนะฮะสาวคนน้องเอคนเล็กนะฮะเพื่อที่จะสร้างบ้านก็คือเป็นต้นทุนหนึ่งที่เขาขอเท่ากันแหละก็คือเราเปรียบเทียบว่าเราช่วยก็ต้องช่วยทั้งสองคนเท่ากันนะฮะเนาะไอ้ดาวน์รถแสนให้น้องก็แสน เราก็คือปลื้มปิติว่าสามีโอ้ได้หน้าได้ตากับครอบครัวว่างั้นสามีเขาช่วยได้นะคะแม่ก็ถือว่าโอเคส่งเนาะอ่าพอนะวันเริ่มจากสามปีขึ้นมาสามีก็เริ่มตะกิดตะกิดเพราะว่าอ่าไม่ใช่แค่นั้นจุดเริ่มต้นเปิดประเด็นช่วยเหลือเขาอ่าดาวรถ แล้วเวลาส่งก็อ้องแอ้งอ้องแอ้งนะก็คอยเสริมแล้วทั้งแม่ด้วยแล้วก็น้องด้วยมันกลายเป็นความรู้สึกว่า ไอ้ฉันไม่ไหวแล้วนะก็คือเตือนเมียเมียก็บอกโอเคนี่มันครอบครัวของฉันก็ยังใช้คำว่าแข็งประชดผัวฉันทำงานช่วยเหลือครอบครัวฉันเองก็ได้มันเป็นคำท้าทายสามีก็เลยบอกว่าโอเคแล้วแต่นะฮะแล้วแต่อืมถ้าเธอไม่คิดถึงเรา เอ่อและลูกก็พินิจพิจารณาเอามันก็เป็นเรื่องที่ง้องแง้งกันนะคะตลอดมาแล้วพอเราทำงานเราก็คิดว่าปัญหานี้มันจะจบไป เราช่วยเหลือเองแล้ว นะเเขาก็ไม่ควรที่จะมายุ่งส่วนนี้นั่นคือมุมที่เราคิดง่ายๆแต่จริงๆแล้วอ่ะในความรู้สึกเขาก็อยากให้เราหันหน้าเข้ามาหาเขาเรื่องการทำงานเนี่ยสามีไม่ได้เน้นว่าฉันจะต้องทำงานแต่เราเป็นคนเอ่ยเพื่อทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของตัวเองยายจ๋าเอ้ยนะคะเออเขาก็บอกว่าทำงานอ่ะแรงเธอดีเธอก็ให้รู้จักเก็บเพราะว่าอีกหน่อยถ้าแรงไม่มีเธอก็จะลำบากเพราะฉันไม่มี support เพื่อครอบครัวเธอแล้วนะฉันเหนื่อยมาพอแล้วแล้วสภาพของพี่น้องของเธอไม่รู้จักพอนะคะเออเขาก็ไม่ได้ย้ำถึงแม่เนาะก็พูดแต่คำว่าพี่น้องของเธอไม่รู้จักพอและถ้าเธอคิดจะทำแบบนี้ตลอดไปนะ เธอตุย นะชีวิตเธอ ไอ มีไว้เพื่อหาเงินหนุนครอบครัวอันนี้คือคำพูดของสามีเอ้ยสาวคำนี้ถูกนะเออเนาะแล้วหนูก็ทำเป็นพานก็คือพานอ่ะนี่มันครอบครัวของฉันเธอไม่ควรมายุ่งฉันทำเองแล้ว ฉันหาเองแล้วเออฉันไม่ได้ขอเธอแล้วก็คือมันหยิ่งยะโสใส่ผัวขึ้นนะคะแล้วทีนี้อารมณ์ความเหนื่อยการทำงานแล้วผัวก็ดูแบบอารมณ์แบบนี้มันก็ไม่ค่อยมีความสุขก็จะมีปากมีเสียงกันตลอดเวลาในครอบครัวของตัวเองนะคะและณปัจจุบันทำงานมาเนี่ยเงินก็ไม่เหลือจริงๆยายจ๋าแล้วเนี่ยปีใหม่นะวันที่สี่ที่ผ่านมาสามีออกปากว่า ฉันไม่ไหวแล้ว เราเลิกกันเถอะ หนูจะทำยังไงยาย โอ้ย ถอยหลังค่ะ ถอยหลังค่ะ กอดผัวไว้ปรับตัวเองสิ่งที่เขาพูดมาไม่ผิดสักอย่าง ครอบครัววัดซิตอนนี้ ทำไมเราจะต้องทำงานทั้งชีวิตอืมจุดเริ่มต้นเพราะว่าเรายังไม่มีหลักให้กับตัวเองเนี่ยให้กับเขาขนาดนั้น อย่าลืมว่าไม่เป็นไรหนูมาใหม่หนูอยากทุ่มให้เขาเต็มที่อีกหน่อยหนูก็เก็บคำว่าอีกหน่อยเมื่อไหร่จะเริ่มต้น นี่เข้ามาเจ็ดปีรวมทั้งหมดเงินผัวจนผัวออกปากจนวันนี้ถ้าเกิดว่าผัวไม่เอาเราจริงๆอืมเนี่ยถามบอกเลิกเนี่ยอ่าแล้วเขาพูดคำหนึ่งคือเขาไม่ได้เบื่อเธอเขาเบื่อครอบครัวของเธอ เพราะฉะนั้นถ้าเธอปรับกลับมาหาเขา นะ เออครอบครัวหนูก็ยังอยู่ได้ เขาก็คนเขามีความรู้สึกยิ่งเขามีอายุกว่าเราเนี่ยเห็นไหมเนี่ยห้าสิบเนี่ยเขาก็หวังว่าแล้วถ้าเกษียณไปเขาล่ะจะเอาตรงไหนมารับผิดชอบตัวเองถ้าอะไรๆออกไปหมดอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือจุดปัจจัยมันเป็นจุดประเด็นที่เขาฟาดคำขาดว่าเธอเลือกครอบครัวก็คือจบกันอ่าถ้าเธอถอยหลังมาเซฟครอบครัวตัวเองเพราะเรามีลูกร่วมกันอ่ายายจ๋าเชื่อว่าเขาก็ยังกอดเธอไว้ อย่า เก่งอย่าท้าทาย เพราะการก้าวออกไป เราจะลำบากยิ่งกว่าเดิมหนึ่งบ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อบ้านก็ต้องส่งมีใครบ้างที่จะคิดรับผิดชอบหนูก็คุยกับ พี่ชายอีพี่กับน้องกับแม่เหมือนกันอืมแล้วทีนี้คำพูดของครอบครัวก็พูดขึ้นว่าอ้าว ถ้ามันไม่เอาครอบครัวก็ทิ้งมันโลดไปหาฝรั่งใหม่ที่เอาครอบครัวพะนะ คำนี้อย่าลืมว่าความลำบากของเธอเขาไม่ได้คิดถึงถ้าครอบครัวคนไหนพูดกับลูกสาวหรือว่าพี่น้องที่ได้ผัวฝรั่งแล้วปรับทุกข์ ของสามีให้เขาฟัง เขากลับยุยงให้ตัวเองทิ้งผัว เพื่อไปหาผัวใหม่ที่รับผิดชอบครอบครัวได้มากกว่านั่นเขาเห็นแก่ตัวเขาคิดถึงตัวเองเขาไม่ได้คิดถึงเธอและลูกเธอเลย เธอจะต้องพินิจพิจารณาแล้วแยกให้ออกว่าอันไหนคือความหวังดี กับอันไหนคือความเห็นแก่ตัวของเขา ระหว่างผัวกับครอบครัวทางไทยสาว อันนี้ยายจ๋าวิเคราะห์ตามที่หนูพูดมาเลยนะ เออฝรั่งไม่ผิดฝรั่งเหนื่อยเราก็ถอยและการช่วยเหลือครอบครัวรักครอบครัวไม่ผิดยายจ๋าก็รักครอบครัวแต่ต้องแบ่งแยกให้ถูกเป็นสัดส่วน และต้องมีไว้ save ตัวเองด้วย นะคำว่าเลิกไปเลยหาผัวใหม่อ่ะคิดไหมน่ะหลานล่ะ เออลูกล่ะโดดไปจะได้ผัวแล้วไปก้าวไปอยู่บ้านเขาเลยเหรอเป็นเรื่องเป็นราวทำไงใครรับผิดชอบแล้วเงินทางเมืองไทยได้หยุดส่งได้ไหมในช่วงที่มีปัญหาชีวิตหรือว่าช่วงที่ฉันหาผัวใหม่ยังไม่ได้เมืองไทยส่งมาช่วยลูกสาวที่อยู่ต่างแดนได้ไหม ไม่ได้อย่าหวังไม่มีวัน มีแต่รับกับรับ นะเออแถมอยากได้ ฝรั่งใหม่เพื่อที่จะ support เขาต่อไป หมายความว่าชีวิตเธอจะต้องเป็นซุปเปอร์แบกตลอดชีพหาผัวแต่ละคนก็ต้องเตรียมตัวหาผัวฝรั่งที่ต้องแบกพี่น้องครอบครัว นี่คือความหมายของเขา อ่า ดูให้ออกแล้วชัดเจน วางนะครอบครัวทางไทยแล้วหันกลับมาหาสามีและลูกของตัวเอง เรามาเริ่มต้นใหม่ฉันจะปล่อยวางเขาแม่ฉันทิ้งไม่ได้แต่คนอื่นปล่อยเขาไปก่อน อย่าได้คิด อย่าได้เก่งใส่เขาในอาการแบบนี้เพราะเงินรองกระเป๋าเราไม่มี งานหลักเราก็ไม่เต็มร้อยลูกเราล่ะ นะฝรั่งถ้าปึ๊ดหมดใจนะสุดของที่สุดเพราะเขาเตือนเรื่องเงินมาตลอดแต่เราก็ยังใช้บทแข็งจนเขาขอเลิก งานนี้มันเป็นแค่เตือนอืมอ่าให้เราเลือกถ้าเราเลือกผิดทางนะบอกเลยเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะเออเลือกครอบครัวทางเมืองไทยเธอต้องลำบากตลอดไป ทั้งชีพ อืม หาผัวใหม่นั้นไม่ยากแต่เลิกมันต้องเคลียร์ด้วยหัวใจไม่ใช่เลิกเพราะเงินที่ให้กับครอบครัวไม่ได้มันต้องมามองในจุดของเราถ้าส่วนของเราอยู่ด้วยกันได้ตรงนี้นะแล้วหนึ่งสิ่งพ่อของลูกด้วยเขาไม่ผิดฝรั่งคนนี้ อ่ะ พี่น้องทุกคนค่ะฟังแล้วก็ออกความคิดเห็นช่วยด้วยเนาะ สำหรับยายจ๋าอยากให้น้องถอยกลับมาหาครอบครัวของตัวเองและปล่อยวางทางประเทศไทย ก่อน นะฮะเพราะคำพูดที่ย้ำมามันไม่ได้เป็นพลังอืมมัน อ่ามองเห็นความเห็นแก่ตัวของครอบครัว ที่เธอจะต้องเป็นซูเปอร์แบกตลอดไป นะไม่คิดว่าปัญหานี้เออหันหน้าเข้าหากันนะพินิจพิจารณานั่นพ่อของลูกเนาะนั่นก็ผัวเออของเราแล้วเขาก็ดีกับเรามาก่อนคำอ่อมน้อมแบบนี้ครอบครัวคนมีให้กับเมียฝรั่งยามเกิดปัญหากับผัวเขาเพราะ ครอบครัว เงินเงินทองทองอย่างชัดเจนแบบนี้แต่ไม่ได้เราก็ต้องคิดให้ดีมีสติ ยายจ๋าก็เตือนได้แค่นี้